ในมงคลสูตร ท่านกล่าวไว้ พวกเราฟังจน กินใจ สวด สาธยายจนชินปาก ก็คืออเสวนา จะบาลานังปัณฑิตานันจะเสวนา แปลความก็ว่าการไม่คบคนพาลสันดานหยาบหนึ่ง การคบบัณฑิต ผู้ชอบด้วยกายวาจาใจ เอตัมมังคารมุตตมัง ท่านว่าเป็นมงคลสูงสุด เราอาจจะคิดแต่ในแง่ภายนอก ที่ไม่คบคนพาลสันดานหยาบนอกๆไปนู้นนั่นก็ถูก ในการเกี่ยวกับเรื่องสังคม เพราะมนุษย์เราอยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีเพื่อนฝูง ญาติมิตร เกี่ยวข้องกับสมาคมมากน้อย ท่านสอนในแง่หนึ่งแต่อาจจะคิดในแง่เดียวเท่านั้น สำหรับตนเอง เลยลืมคิด ถ้าเราคิดในแง่เดียวเราก็ลืมคิดเรื่องตัวเรา เป็นแต่เพียงว่าไม่ไปคบ คนพาลภายนอกแล้วก็ดี แต่การที่เราคบคนพาลภายในนั้น เราไม่ทราบว่าคบกันมาเท่าไหร่ คบกันมาตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงบัดนี้ คนพาลภายใน หมายถึงอะไรหมายถึงตัวเราเองซึ่งเป็นคนคนหนึ่ง แล้วก็มีจิตที่เป็นพาล คอยกีดกัน คอยฉุดลาก คือกีดกันในทางที่ดีของเรา ไม่ให้ทำความดีได้โดยสะดวก สบายหาเรื่องนั้นมาขัดข้องหาเรื่องนี้มายุแย่ ให้ล้มเหลวไปตามมันจนได้เรื่อยมา นี่เรียกว่าพาลภายใน คำว่าพาลนั้นทาง พุทธศาสนาท่านหมายถึง ความคิด ที่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อนท่านเรียกว่าพาล จะมีความรู้ความฉลาดมากน้อยเพียงไร ถ้ายังจะ ทำคนอื่นให้เดือดร้อนและตนเดือดร้อนอยู่แล้วความรู้นั้นท่านไม่เรียกว่าเป็นความรู้ที่ฉลาด ความรู้ที่ยังผู้ประพฤติปฏิบัติ ให้คนอื่นได้รับความสะดวกสบายมีความสุขตนเองก็มีความสุขนั้นท่านเรียกว่า เป็นความรู้ความฉลาดแท้ตามหลักธรรม นี่พานนี้หมายถึง พานภายในตัวของเรานี้เป็นสิ่งสำคัญมากอันหนึ่ง ซึ่งอยู่กับตัวตลอดมา แล้วเราเคยคบค้าสมาคมกับพานตนนี้มานานแสนนาน จนกระทั่งบัดนี้ เราก็ยังมีความสนิทกับพานของเราอยู่โดยไม่รู้สึกตัวว่าเรามีพาน เราคบกับคนพาล คือความคิดการกระทำของเรา ที่เราไม่รู้สึกตัวว่า เป็นความผิด ท่านเรียกว่าพาลภายใน พยายาม เลือกเฟ้นความคิด ที่เห็นว่าไม่ดี ทั้งส่วนหยาบส่วนกลาง ส่วนละเอียด ที่มีอยู่ภายในจิตใจนี้ แห่งเดียวกัน ความคิดใด ที่เป็นไปเพื่อสั่งสมทุกข์ขึ้นมาความคิดนั้นท่านเรียกว่า พาล นี้เราก็ตีแขนงแยกออกไปมากน้อยเพียงไรก็ได้จากเราคนเดียวที่คิดเป็นเช่นนั้นเช่นนั้น ในทางที่ว่าพาล ท่านให้คบ ความคิดเช่นนี้ ให้เห็นว่าความคิดเช่นนี้เป็นภัยเช่นเดียวกับพาลภายนอกเป็นภัยต่อเรา นี่รอบ เมื่อคิดทั้งภายนอกคิดทั้งภายในพาลภายนอกก็เข้าใจ พยายามหลีกเว้นพาลภายในก็เข้าใจ พยายามหลีกเว้นกีดกันความคิดเช่นนั้นอย่าให้เกิดขึ้นพยายามปราบปราม อยู่เรื่อยๆไป โดยความเห็นภัย ในขณะที่คิดที่ทำที่พูดออกไป ทุกระยะชื่อว่าเป็น ผู้ไม่คบคนพาลชื่อว่าเป็นผู้เห็นภัยต่อคนพาลทั้งภายนอกภายใน ให้คบบัณฑิตนักปราชญ์หมายถึง ภายนอกด้วยภายในด้วย อย่างที่เราคบกับครูกับอาจารย์เพื่อนฝูงที่มีความประพฤติดีงาม และให้โอวาทสั่งสอนหรือให้อุบายต่างๆจะเป็นญาติเป็นมิตรเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ตลอดถึงครูถึงอาจารย์ที่ให้อุบาย อันดีงามแก่เรา เรียกว่าบัณฑิต ไม่ต้องหาความรู้ความฉลาด แบกตู้พระไตรปิฎกมาก็ตาม ไม่ได้หาความรู้ความฉลาดถึงขั้นปริญญาเอกมาก็ตาม สำคัญอยู่ที่ความคิดความเห็นการประพฤติตัว เป็นสิ่งที่ชักจูงให้คนอื่นได้รับความสุขความสบายเป็นความถูกต้องดีงามไปด้วย มีตนเป็นสำคัญ เป็น ผู้ให้อุบาย นี่ท่านเรียกว่าบัณฑิต ทางพุทธศาสนาท่านหมายอย่างนี้เป็นบัณฑิต แล้วก็บัณฑิตภายใน ได้แก่อุบายวิธีต่างๆที่จะเป็นไปเพื่อคุณงามความดีแก่ตน นับแต่พื้นแห่งคุณงามความดีขึ้นไปจนกระทั่งถึงสติปัญญาที่จะถอดถอนกิเลส ออกจากจิตใจของตนเป็นลำดับลำดับเป็นชั้นๆของสติปัญญาเรียกว่าบัณฑิตนักปราชญ์เป็นชั้นๆไป จนกระทั่งถึงมหาขั้นมหาบัณฑิต มหาบัณฑิตก็ได้แก่ มหาสติมหาปัญญานั่นแหละ เรียกว่ามหาบัณฑิต เลยขั้นมหาบัณฑิตไปแล้วก็ถึงวิมุตติเรียกว่าจอมปราชญ์ที่นี่นะ เลยขั้นมหาบัณฑิตไปแล้วก็เป็นจอมปราชญ์ได้แก่ผู้เฉลียวฉลาดรอบตัวภายในจิตใจ คือพระอรหันต์ สิ้นกิเลสอาสวะโดยประการทั้งปวง นี่เป็นมงคลอันสูงสุด ทั้งสองอย่างนี้ คือเสวนาจะบาลานัง ไม่คบคนพาลทั้งคนพาลภายนอกทั้งคนพาลภายใน ปัณฑิตานันจะเสวนาให้คบบัณฑิตนักปราชญ์ผู้เฉลียวฉลาด ทั้งภายนอกและภายใน พยายามผลิตตัวให้มีความเฉลียวฉลาด ทันกับสิ่งที่จะเป็นข้าศึกต่อจิตใจของตนนี่เรียกว่าบัณฑิตนักปราชญ์ให้คบผู้นี้ให้สั่งสมให้ส่งเสริมผู้นี้ให้มีกำลังมากขึ้นโดยลำดับลำดับ เอตัมมังคลมุตตมังท่านเรียกเป็นมงคลอันสูงสุดนะ นี่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่าสมนานันจดัสนังเอตัมมังคลมุตตมังนี่ การเห็นสมณะผู้สงบกายวาจาใจ เรียกก็เป็นมงคลอันสูงสุดเช่นเดียวกัน คำว่าสมณะตามหลักธรรมที่ท่านกล่าวไว้ก็มีสี่ประเภท สมณะที่หนึ่งได้แก่พระโสดาบัน สมณะที่สองได้แก่พระสกิทาคามี สมณะที่สามได้แก่พระอนาคามีสมณะที่สี่ได้แก่พระอรหันต์ การเห็นสมณะเหล่านี้ ที่ว่าเป็นมงคลอันสูงสุดนี่ นี่ เป็นมงคลขั้นหนึ่ง เป็นสมณะขั้นหนึ่งส่วนภายนอก และพยายามทำให้แจ้งซึ่งมรรคผล ทั้งสี่นั้น คือสมณะทั้งสี่นั้นได้แก่พระโสดาสกิทาอนาคา อรหัตตผล ขึ้นภายในจิตใจของตนนี้ชื่อว่า เป็นผู้ทำให้แจ้งซึ่ง มรรคผลทั้งสี่รวมเป็นแปด เป็นมงคลอันสูงสุด ในมงคลเทวนีที่ ในมงคลละสูตรที่ท่านแสดงไว้นี้มีแต่ธรรมสำคัญสำคัญทั้งนั้น แต่มีแยกดังที่ว่านี้ ให้แยกแยะพิจารณาข้างนอกพิจารณาข้างในเทียบเทียงกัน เนี่ยที่เทวดาทั้งหลายเกิด มีปัญหาถกเถียงกันอยู่ถึง12 ปีไม่มีใครจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้เลย จึงพากันมา ทูลถามปัญหาพระพุทธเจ้าโดยที่ทราบ ว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ขึ้นแล้วในโลก เป็นผู้สามารถชี้แจง อรรถธรรมหรือปัญหาในแง่ต่างๆให้เป็นที่เข้าใจแก่ผู้ข้องใจทั้งหลาย จึงได้พากันมาทูลถามพระพุทธเจ้า ตาม มงคลสูตรที่ท่านยกขึ้นไว้เบื้องต้น แต่เวลาท่านสวดมนต์ท่านยกเอาเพียงมาเสวนาจะบาลนังเรื่อยมาเลย ท่านไม่ได้กล่าวถึงพวกเทวดาทั้งหลายมาจากโน้นจากนี้มากมายก่ายกอง แล้วมาเฝ้าพระพุทธเจ้ามาทูลถามปัญหา ท่านตัดออกเสียหมดเอาแต่ เนื้อคือมงคลสูตร38ประการนี้ มาแสดง มงคล38ประการนี้ เป็น คุณแก่เทวดาทั้งมนุษย์ทั้งหลายเลย ตลอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เราจึงควรเจริญ มงคลสูตรนี้สูตรใดก็ตามเป็นที่แน่ใจหรือเป็นที่สนิท กับจริตนิสัยของเราให้มีขึ้นภายในจิตใจของเรา ดังที่กล่าวใน 2-3 บทเบื้องต้นนั้น ว่าไม่คบคนพาล ไม่ให้คบบัณฑิต การเห็นสมณะ นี่ให้มันปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเรา ชื่อว่าเราเป็นผู้ทรง คุณธรรมมันสูงสุด ไว้ภายในจิตใจ คำว่าเทวดา ตั้งแต่วันเกิดมาเราไม่เคยรู้เคยเห็น คิดดูดิ มนุษย์ด้วยกันพระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งสาวกอรหันต์ท่านก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง แต่ทำไมท่านสามารถรู้เห็นเทวดาจนถึงกับแนะนำสั่งสอนเทวดา ให้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานจำนวน เป็นล้านล้านไม่ใช่ธรรมดา ดังที่ท่านกล่าวไว้ในสูตรต่างๆว่า เทวดามาฟังเทศพระพุทธเจ้าได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเป็นโกฏคำว่าโกฏจะหมายถึง เท่าไหร่ไม่ทราบเป็นแสนแสน เป็นโกฏว่างั้น แล้วไม่เพียงแต่เทศวันหนึ่งวันเดียวนั้นเทศจนกระทั่งพระองค์ปรินิพพาน ทางในพุทธกิจท่านแสดงไว้ว่า อัตถเตเทวปัญหากัง ตั้งแต่6 ทุ่มล่วงไปแล้วแก้ปัญหาแนะนำสั่งสอนเทวดา ชั้นต่างๆที่เข้ามา ทูลถามปัญหากับพระพุทธเจ้านี่ ท่านถือเทวดาเหมือนกับมนุษย์ทั้งหลาย สอนเทวดาเหมือนกับสอนมนุษย์ทั้งหลายนี่เอง ท่านถือเป็นธรรมดาธรรมดา เช่นเดียวกับเรามองเห็นคนทั่วๆไปเป็นธรรมดาพระพุทธเจ้าทรง มองเห็นพวกเทวบุตรเทวดาชั้นต่างๆประจักษ์ด้วยพระญาณของพระองค์คือตาทิพย์เช่นเดียวกับเรามองเห็นสิ่งต่างๆนี้มนุษย์สัตว์ทั้งหลายด้วยตาเนื้อของเรา แต่เมื่อเราไม่มีตาทิพย์เหมือนพระพุทธเจ้าแล้วจึงกลายเป็นปัญหา โลกแตกทุกวันนี้ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงอย่างนั้นด้วยพระจักษุญาณของพระองค์ กับเราที่มาด้นเดาหรือคาดคะเนและลบความจริงนั้นด้วยความมืดบอดของเรา จึงเป็นที่น่าสลดสังเวชอย่างยิ่งทีเดียว เนี่ยระหว่างคนตาดีกับคนตาบอด ระหว่างคนโง่คนฉลาดมันผิดกันอย่างนี้ทั้งๆที่เป็นมนุษย์ด้วยกันก็ตาม พระองค์สามารถสั่งสอนเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ตลอดถึง สัตว์นรกเปรตมนุษย์มนาไม่มีจำกัดขอบเขต มากมายก่ายกองพุทธภาระจึงหนักมากสำหรับพระพุทธเจ้า ตามพุทธวิสัยคือวิสัยของพระพุทธเจ้า ที่ ทำประโยชน์แก่โลก พวกเราเป็นคนหูหนวกตาบอด ไม่สามารถที่จะมองเห็นทั้งเทบุตรเทวดาอินทร์พรหมอะไรต่ออะไร แม้ที่สุดจะสั่งสอนตัวเองก็ยังไม่ได้นะ แล้วเราไปเทียบกับพระพุทธเจ้าได้อย่างไร พระพุทธเจ้าภาระหนักมากขนาดไหนยังสามารถ นำภาระนั้นไปได้ตลอดทั่วถึง จนกระทั่งวันปรินิพพาน ไม่มีภาระใดที่จะหนักมากยิ่งกว่า พุทธกิจพุทธภาระของพระพุทธเจ้าแต่พระองค์ก็ เป็นพุทธวิสัยนี่เป็นไปด้วยอำนาจ วิสัยของศาสดา ทำไปได้ตลอดทั่วถึง สำหรับพวกเราไม่ถึงอย่างนั้นแม้แต่จะมาสั่งสอนตนเองเพียงคนเดียวเท่านี้ ก็ยังล้มลุกคลุกคลานให้กิเลสตัณหาเหยียบย่ำทำลาย ขี่รถเยี่ยรถวันยังค่ำคืนยังรุ่งบางทีก็เดินจงกรมก็ขี่รถบนหัวอยู่บนทางจงกรม นั่งภาวนามันก็ขี่รถเยี่ยรถอยู่ สถานที่นั่งภาวนา นอนภาวนามันก็ขี่รถเยี่ยรถอยู่นั่นเลยกลายเป็นส้วมเป็นฐานของกิเลสตัณหาทุกอิริยาบถด้วยความไม่มีสติ พิจารณาดูสิ มันต่างกันไหม พระพุทธเจ้ากับพวกเรา มาพิจารณา ถ้าหากว่าเราจะนำมาถือไปให้เป็นประโยชน์เป็นคติ เครื่องพร่ำสอนตัวเองให้เกิดประโยชน์ จากธรรมที่กล่าวมานี้ก็คือ มีบทสำคัญอยู่ว่าพระพุทธเจ้าท่านทำไม สามารถ สั่งสอนพระองค์ได้แล้วและเป็นครู ของสัตว์โลกได้ถึงสามโลกธาตุ ไปโดยตลอดทั่วถึงแต่เราจะสามารถสั่งสอนตัวของเรา และแก้กิเลสตัณหาอาสวะซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราเพียงดวงเดียวเท่านั้น ทำไมจะไม่ได้ แล้วทำไมจะ ปล่อยตัวให้กิเลสตัณหาอาสวะทั้งหลายเนี่ยขี้รถ เยี่ยวรถอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนตั้งแต่เล็กจนกระทั่งถึงเฒ่าแก่ชราตายไป กับ ขี้กับเยี่ยวของกิเลส คลาเคล้าเต็มตัวมีอย่างเหลือ มันสกปรกขนาดไหนเรื่องกิเลสอาสวะ แล้วมันทำไมมัน ขี้ รถเยี่ยวรถเราตลอดเวลาเราไม่มีความขยะแขยงต่อมันบ้างเหรอ เพียงเราคนเดียวเราก็ยังเอาตัวไปไม่รอด แล้วเราจะทำยังไงวันนี้ก็ยังเอาตัวไม่รอดที่ผ่านมาก็ยังตัวไม่รอดก็ยังนอนให้กิเลสตัณหาอาสวะมันขี้รถเยี่ยวรถนั่งให้มันขี้รถเยี่ยวรถตลอดมาในบททั้งสี่ ยังจะเป็นส้วมเป็นฐานมันอยู่เหลือต่อไปนี่ ควรพิจารณาตัวเองนี่เป็นคติอันสำคัญ ที่เราจะนำมาใช้สำหรับตัวเราเอง กิเลสมันมีอำนาจวาสนาขนาดไหน พระพุทธเจ้าท่านทำไมปราบได้สาวกอรหัตละหันหรือพุทธบริษัททั้งหลายตั้งแต่ครั้งพุทธกาลท่านก็เป็นคนคนหนึ่งท่านทำไมปราบมันได้ เอามันมาเป็นส้วมเป็นฐานได้ขี้รถเยี่ยวรถมันได้ ไม่มีแต่มันขี้รถเยี่ยวรถเราถ่ายเดียวทำไมเราจะทำไม่ได้ คลิปมันให้มันเป็นส้วมเป็นฐานเราสักทีไม่ดีเลย เอาพยายาม มีแต่พวก ส้วมพวก ห้องน้ำห้องท่าของมันมองไปไหนมีแต่ห้องน้ำห้องท่าห้องส้วมของกิเลส มันก็น่าสลดสังเวชเหมือนกัน นะเอาฟิตตัวให้ดี แต่มันอยู่ตรงไหนกิเลสนี่ มันอยู่ในหัวใจของเรานี่แหละไม่อยู่ที่ตรงไหน แต่เรามักจะ เข้าใจว่ากิเลสมันเป็นเพื่อนสนิทเรา เป็นเราทั้งหมดเนี่ยที่มันแก้ผมออกว่ากิเลสมาเป็นเรา ถ้าถือกิเลสเป็นกิเลสถือกิเลสเป็นภัยแล้วมันก็มีทางแก้กันได้ หาอุบายพิจารณาแก้ไขตัวเอง นี่เสียงอันนี้ขึ้นมาแล้วเทศมาสะดวกแล้วนี่ ถ้าพูดเรื่องการแก้ ก็มันมีอะไรที่จะแก้ยากยิ่งกว่าแก้กิเลส กิเลสคืออะไร ก็คือความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นนี่ มนุษย์เรามีหัวใจสัตว์มีหัวใจทำไมจะไม่อยากได้ทำไมจะไม่อยากโลภนี่ เมืองพอของความโลภมันมีที่ไหน เมืองพอของความโกรธมันมีที่ไหน เมืองพอของความหลงมันมีที่ไหน มันไม่มีขอบมีเขตมันกว้างขวางยิ่งกว่าแม่น้ำท้องฟ้ามหาสมุทร เพราะฉะนั้นมันจึงแก้ยากเพราะมันกว้างต่อกว้าง เป็นของยาก แต่ถึงกว้างขนาดไหนก็ตามรากฐานของสิ่งเหล่านี้มันก็ อยู่ที่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้น ประมวลลงมาฆ่าที่ตรงนี้มาตัดรากแก้วของมันออกที่ตรงนี้แล้วมันตายไปหมดเช่นเดียวกับต้นไม้ดังที่เคยอธิบายมาแล้ว ความโลภความโกรธความหลงกิ่งก้านสาขามันแตก กิ่งแตกก้านแตกใบแตกดอกแตกผลออกไปมากมายเพียงไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับต้นของมัน มันมีต้นมันมีอาหารเป็นที่หล่อเลี้ยงมันถึงเจริญเติบโตไปได้สนุกแตกกิ่งแตกก้านออกไป แต่ถ้าพยายามตัด จุดสำคัญสำคัญของมัน ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราแล้วมันจะไม่มีทางที่จะแผ่กระจายไปได้มากมายก่ายกองนักค่อยๆอับเฉาหรือค่อย ยุบยอดตายลงไปโดยลำดับดับจนกระทั่งตายหมดโดยสิ้นเชิงณภายในใจด้วยอำนาจของมหาสติมหาปัญญา ศรัทธาความเพียรนี้ไม่มีอย่างอื่นที่จะยิ่งไปกว่าธรรมดังกล่าวมาแล้วนี้ซึ่งเหมาะสมที่สุดกับการฆ่ากิเลสทั้งสามประเภทอันใหญ่โตนี้ ให้หมดไปจากใจ คำว่าสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่จะปรากฏขึ้นมาโดยลำดับดับจนกระทั่งปรากฏขึ้นมาอย่างแจ้งชัด ประจักษ์กับใจเป็นสันทิฏฐิโก รู้เองเห็นเองในวงผู้ปฏิบัติ โดยเฉพาะ ปัจจตังเวริตโบวินยูหิผู้ที่รู้ทั้งหลายจะไม่รู้ที่อื่น จะรู้ขึ้นกับตัวเองนี้ด้วยกันทั้งนั้น เพราะธรรมะ ท่านวางไว้เป็นของกลาง นี่เป็นจุดที่จะตัดปัญหากับกิเลสอาสวะทั้งหลาย สู้มัน เวลานี้เราได้สติสตัง มาแล้ว พอสมควรได้รับการอบรม จากอรรถจากธรรมได้ศึกษาเราเรียนมาพอสมควรได้ฟังโอวาทจากครูจากอาจารย์พอสมควร ปัญหาอันใหญ่ก็คือเรื่องของเราที่จะต้อง ฟิตตัวของเรา ให้มีสติปัญญา ทันกับกลมายาของกิเลส ซึ่งร้อยเล่ห์พันเหลี่ยม ร้อยสันพันคมที่มีอยู่ภายในจิตใจของเรา ให้ขาดลงไปโดยลำดับลำดับ กิเลสขาดลงไปมากน้อย ความสุขความสบายจะค่อยปรากฏขึ้นมาภายในจิตใจ เย็นใจนี่เย็นยิ่งกว่าสิ่งทั้งหลายเย็น สุขใจสุขไม่มีเละ สุขไม่มีงอมสุขไม่มีเปื่อยมีเน่า สุขอย่างสม่ำเสมอ สุขสุดยอดยิ่งเป็นสุขอากาลิโก ไม่มีสลายเปลี่ยนแปลงไปไหน เป็นความสุขที่ยอดเยี่ยมนี่ท่านเรียกว่าความสุขของปราชญ์ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงค้นพบความสุขประเภทนี้ สาวกอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ ค้นพบความสุขประเภทนี้ ท่านจึงปล่อยวางความสุขโดยประการทั้งปวงที่เคยเกี่ยวข้องกันมา ไม่เพียงแต่สุขทุกข์ก็ปล่อยโดยสิ้นเชิงเช่นเดียวกัน เป็นผู้หมดห่วงหมดใย หมดป่าช้าไม่ต้องมาวกเวียนให้ตายเกิดกันอยู่ไม่หยุดไม่ถอยในกำเนิดต่างๆภพน้อยภพใหญ่ ที่เรียกว่าวัฏฏะวนไปวนมา ตัดกงจากวัฏวนนี้ออกจากใจเสียได้เป็นความสุข เป็นความสบายอันล้นพ้น นี่คือความสุขของมนุษย์แท้ สมกับภูมิของมนุษย์ที่มีความเฉลียวฉลาด เจอความสุขนี้แล้ว อันใดใดก็ปล่อยไปหมด นี่ในธรรมบทที่กล่าวว่า สมนานันจะดัสนัง ก็เข้าใน จิตดวงนี้ แล้วนิพพานสัจฉิกิริยาเอตัมมังคารมุตตมังก็เช่นเดียวกัน ให้ทำพระนิพพานให้แจ้งคือเวลานี้พระนิพพานถูกปิดบังด้วยกิเลสประเภทดังกล่าวมาเหล่านี้ จนมืดมิดทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีความสง่าผ่าเผยขึ้นภายในจิตใจแม้นิดหนึ่งเลย พระอาทิตย์ แม้จะถูกเมฆปิดบังแสงสว่างส่งมาไม่เต็มที่เต็มฐานได้ก็ตามแต่เป็นบางกาลบางเวลา ย่อมมีการเปิดเผยตัวออกได้อย่างชัดเจนที่เรียกท้องฟ้าอากาศปลอดโปร่ง จิตใจของเราที่ถูกกิเลสหุ้มห่อ ปิดบังอยู่นี้ ไม่มีวัน ปลอดโปร่งได้เลย มืดมิดปิดตานั้นนั่นแหละท่านให้ทำพระนิพพานให้แจ้งพระนิพพานก็หมายถึงจิตนั่นเองไม่ได้หมายถึงอะไร ที่พระนิพพานยังแจ้งมาได้ก็เพราะสิ่งปิดบังทั้งหลายคือกิเลสนี้ซึ่งเปรียบเหมือนก้อนเมฆปิดบังพระอาทิตย์ เมื่อชำระลงด้วยความเพียรของเรามีสติปัญญาเป็นผู้ บุกเบิก แล้ว เรื่องพระนิพพานซึ่งเป็นตัวจิตล้วนๆนั้นจะค่อยแสดงตัวออกมาโดยลำดับลำดับ จนกระทั่ง ทำพระนิพพานให้แจ้ง อย่างประจักษ์ นี่ก็เอตัมมังคามุตตมัง เป็นมงคลอันสูงสุด ไม่มีมงคลใดในโลกนี้ จะสูงสุดยิ่งกว่า การพบสมณะสุดท้ายคือ พระรหัส และการทำนิพพานให้แจ้ง คือถึงความบริสุทธิ์แห่งใจ นี่เป็นมงคลอันสูงสุด ทำให้เห็นประจักษ์กับใจของเรานี้ เราจะได้ชัดเจนว่าศาสนาของพระพุทธเจ้านั้นน่ะ สอนโลกอย่างเปล่าๆเล่นๆหรือว่าสอนจริง หรือใครเป็นคนเล่นใครเป็นคนจริง โอวาทเป็นของเล่นหรือผู้ฟังผู้ถือเป็นคนเล่น หรืออะไรจริงอะไรไม่จริง พิสูจน์กันที่หัวใจเรานี้ นำโอวาทนั้นแหละเข้ามาพิสูจน์เป็นเครื่องมือ แก้ไขนี้ เมื่อธรรมชาตินี้จริงขึ้นมาล้วนๆแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าแม้ตั้งแต่เป็นกระดาษเศษที่เขียน ตกอยู่ตามถนนหนทางยังไม่กล้าเหยียบย่ำว่าไง เพราะนั้นเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าเหยียบไม่ลง ถ้าลงในเคารพหลักใหญ่แล้วปลีกย่อยเคารพไปหมด พระพุทธรูปก็ตามจะเป็นอะไรก็ตามกราบอย่างถึงใจ เพราะเชื่อหลักใหญ่แล้ว หลักใหญ่คืออะไรคือหัวใจเราถึงความบริสุทธิ์เพราะอำนาจแห่งธรรมคำสอนพระเจ้าเป็นผู้ชี้แจงบอก แนวทาง เคารพไปหมด ดังท่านอาจารย์มั่นเป็นตัวอย่างในสมัยปัจจุบัน ในห้องนอนใดที่ ถูกนิมนต์ไปพักอย่างนี้ถ้ามี หนังสือธรรมะอยู่ต่ำกว่าท่านท่านจะไม่ยอมนอนในห้องนั้นเลย ท่านต้องยกหนังสือนั้นขึ้นสูงกว่าศีรษะท่านเสมอ ท่านถึงยอมนอนนี่ธรรมพระพุทธเจ้า เราอยู่ด้วยธรรมกินด้วยธรรมเป็นตายแล้วมอบกับธรรมปฏิบัติได้รู้ได้เห็นมากน้อยเพราะธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเราจะ เหยียบย่ำทำลายได้อย่างไรท่านว่า เอาทำให้อยู่ต่ำกว่าเราได้อย่างไร นะท่านว่าท่านไม่ยอมนอนยกตัวอย่างที่ท่านมาพักวัดสารวันเป็นต้น ในห้องนั้นมีหนังสือท่านไม่ยอม ให้ขนหนังสือขึ้นสูงๆให้หมดเลยนั่นเลย เนี่ยลงเคารพถึงใจทุกอย่าง เพราะทำถึงใจความเคารพไม่ว่าจะฝ่ายสมมุติไม่ว่าจะอะไรท่าน เคารพถึงเรียกว่าสุดยอด กราบพระพุทธเจ้ากราบพระพุทธรูปก็สนิท ไม่มีใครที่จะกราบสวยงามแนบสนิทยิ่งกว่าท่านจันมั่นในสมัยปัจจุบันนี้เห็นประจักษ์ด้วยตา ความเคารพในอรรถในธรรม ก็เช่นเดียวกัน แม้แต่รูป พระกัจจายนะที่อยู่ในซองยา อะไรยาพระกัจจายนั้นพอท่านได้มาโอ้โหนี่ยาพระกัจจายนะเป็น พระสาวกของพระพุทธเจ้านี่ ท่านก็รีบเทยานออกแล้วเอายาพระกัจจายนะนั้นเหน็บไว้บนที่นอนท่านท่านกราบ นี่องค์สาวกรูปของท่านนี่ มีความหมายแค่ไหนพระกัจจายนะ จะมาทำเล่นๆนี้ได้หรือ ฟัง เนี่ยเมื่อถึงใจแล้วถึงทุกอย่าง เคารพทุกอย่างบรรดาที่สิ่งที่เป็น ควรเป็นของเคารพท่านเคารพจริงๆนั่นท่านไม่เล่น เหมือนปุถุชนคนหนาเหยียบนู้นเหยียบนี่ เหมือนอย่างพวกเราทั้งหลาย เพราะไม่รู้ก็ลูกคำคำงูปลาปลาไป ในลักษณะของคนตาบอดนั่นแหละถ้าคนตาดีแล้วไม่เหยียบอันไหนจะเป็นขวากเป็นหนามไม่ยอมเหยียบ สิ่งใดที่จะเป็นโทษเป็นภัยขาดความเคารพท่านไม่ยอมทำ นักปราชญ์ท่านเป็นอย่างนั้น <coughs> เอ้าอีกแล้วทีนี้ โอ้เอาละหยุดเอวัง อะไรแบบนี้